สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ LOVEintrend ครับ ความรักไม่เคยตกเทรนด์ In Trend ตลอดเวลา และจะ In Trend ตลอดไปครับ รายการเราแพร่ภาพออกอากาศเป็นประจำทุกสัปดาห์ทางช่อง Cable News และ KC1 ครับ ผมโปเต้ครับ
ดิฉันจิ๋วค่ะ LOVEintrend เป็นรายการที่สนับสนุนและส่งเสริมให้สังคมแสดงออกซึ่งความรักที่มีต่อกันและกันอย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะ และรายการของเราก็ยังสรรหาเรื่องราวความรักดีๆ มาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำในช่วง Story of Love ค่ะ
ครับ และยังมีคำถามดีๆครับคำถามเกี่ยวกับความรักสไตล์ LOVEintrend ในช่วง Question of Love ครับ
และในช่วงท้ายของรายการนะคะ ช่วง Sharing of Love รายการของเราก็ขอเป็นแบบอย่างในการแสดงความรักผ่านการกระทำและสนับสนุนบุคคลที่เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมค่ะ
ครับพี่จิ๋วสัปดาห์นี้ Story of Love ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเต้ยังตื่นเต้นไม่หายเลยครับเกี่ยวกับคู่รักเนี่ยในวงการแล้วก็นอกวงการ
ค่ะ
โอ้โห อยากไปชมต่อแล้วสิครับ
ถ้าอย่างนั้นไปชมกันเลยค่ะ ช่วง Story of Love แล้วความเป็นดาราของเราเนี่ยมันกระทบต่อความรักของเราไหม เช่นมีเวลาน้อย หรืออยู่กันคนละที่งานไม่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ มีแหละครับมีแหละครับ
มีบ้างมีบ้าง
คือมีเยอะเลยแหละนะ คือทุกวันนี้บางทีเขาก็งอนบ้างแหละครับว่าแบบเออเราอยู่ห่างกันแล้วแบบเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันนะอะไรไม่เห็นเหมือนคนอื่นๆเลยที่แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าผมก็พยายามบอกเขาว่า ถ้าเราจะรักกันเนี่ยเราก็ต้อง ยอมรับในสิ่งตรงนี้ด้วยเพราะว่าเราอย่าคิดว่าระยะทางหรือว่าการที่อยู่คนละที่เนี่ยเราจะทำให้เกิด บั่นทอนหัวใจจะทำให้เกิดแบบว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วท้อแท้อย่างนั้นไม่ได้ อ่ะฮะเราก็ต้องรู้สึกว่าเราจะทำยังไงดีล่ะ ผมก็ต้องมีหน้าที่ของผมตัวเขาเองเขาก็ต้องมีหน้าที่ของเขาแต่สิ่งที่บอกก็คือว่า เขาเองก็ต้องทำหน้าที่ในส่วนของเขาให้ดีที่สุดวันหนึ่งข้างหน้าอาทิตย์หนึ่ง เดือนถัดไปผมว่างผมก็จะมาเจอกัน
อือฮึ
ก็ขอให้เขารอณวันนั้นแล้วก็ขอ วันไหนที่ว่างเขาก็เมื่อไหร่ที่พร้อมที่จะมาหาผมเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมาหาผมก็ได้ยินดี
ม
เพราะว่าผมเองก็อยากให้เขาแบบบริหารในส่วนของเขาด้วยไง
อืม
เพราะว่าเขาก็ทั้งเรียน
อืม
ทำงานมีธุรกิจส่วนตัวและนี่กำลังจะเปิดร้านใหม่อีก
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยตัวผมเองก็ต้องทำงานอยู่กรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เดี๋ยวว่างเดี๋ยวผมจะมา
อืม อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาเกิดว่าเขาเคลียร์ตัวเองเสร็จปุ๊บก็จะไปเที่ยวที่นู่นก็ได้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็มีบ้างนะครับที่ทำให้เกิดแบบรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหน้อยใจอ่ะไม่ค่อยได้เจอเลยอะไรเงี้ยอาทิตย์นี้ไม่ได้เจอเลย2
ขี้งอนขี้งอน
อาทิตย์แล้วอะไรแล้วอะไรเงี้ย
อ่าฮะค่ะ
บางทีก็จะมาบ่นบ่นพูดพูดบ้างอะไรเงี้ยแต่ผมก็พยายามแบบ บอกเขาว่าแบบอย่าไปคิดตรงนั้นถ้าคิดตรงนั้นแล้วมันจะรู้สึกว่าเราเครียดอุ๊ยอะไรเงี้ยเราเอาหน้าที่ของเราด้วย
อืม อืม ค่ะ
เราเอาหน้าที่ของเราด้วยเอาความรักของเราด้วยอะไรเงี้ยแบ่งครึ่งกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วระหว่างที่คบกันเนี่ยมีปัญหาของเรื่องมือที่สามไหม มีทำให้เราต้องหึงหวงกันหรือหวั่นไหวไหมคะ
ไหนลองพูดดิฮะ
ไม่เอา
พูดดิ เออมีไหมอ่ะ
มีไหม
<laughs> คือตัวมิ้งเองเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าเขาเป็นคนที่แบบ เขาเป็นคนที่ไม่มีเรื่องพวกนี้
อืม
ครับแต่เขาเนี่ยจะไม่ไว้ใจผม
อ่า
อะไรเงี้ยเขาจะไม่ไว้ใจเพราะว่าเขารู้ว่าผมอ่ะ จะเจอคนเยอะๆอยู่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะรู้สึกว่าผมเนี่ย
อืม
แหมจิ้มเลือกได้เลยนะว่าจะอะไรเงี้ย
อืม
ผมไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นไง
อืม
ก็จะแบบว่าพยายามบอกเขาว่าเอ๊ะอย่าคิดมากอย่าไปคิดอย่างนั้นมันไม่ดีหรอก
อืม
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่ะมีให้เลือกสมมุติว่าอยู่กันคนละที่
ครับ
แต่ได้คุยกันตลอดมีได้คุยได้ Facebook หากันหรือว่ามีไลน์มีอะไรเงี้ยตลอดแต่อีกอันนึง อยู่ใกล้กันทุกวันแต่ยุ่งมากไม่มีเวลาให้กันเลยแทบจะไม่ได้คุยกันเนี่ย
อืม
เลือกแบบไหน
อืม
ไกลกันดีกว่า
นะ
อืม
<laughs> แต่ได้คุยกันตลอดดีกว่า
อืมค่ะเพราะฉะนั้นต้องเชื่อใจกัน
ค่ะ เพราะว่า
ครับ
แหมมีบ้างมีบ้าง <laughs> ต้องมีบ้าง
ก็มีบ้างแหละครับแบบว่าเรื่องแบบ
อืม
เราผมก็รู้ว่าเขาก็รักเรามากนะครับเรื่องตรงเนี้ยที่เขาหวงที่เขาแบบอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะว่าเขารักเราแต่ตัวผมเองก็ไม่อยากให้เขาแบบว่ารู้สึกแบบกังวลกังวลจนเกินไปไง
อืม
กังวลจนแบบว่าบางทีเขาเป็นคนที่เครียดไง
อืม
เครียดแบบเครียดเรื่องพวกเนี้ยไม่รู้จะเครียดไปทำไม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราเอาหัวไปเครียดเรื่องอย่างอื่นดีกว่าอย่างเงี้ย
อืมใช่เพราะเราต้องทำหลายอย่างเนาะ
ทำหลายอย่าง
ค่ะ
ครับ
คำถามเกือบจะสุดท้ายละ ถามว่าณวันเนี้ยมิ้งรักเอ็มมากแค่ไหน
อืม
ก็ ให้เอ็มตอบเลยเอ็มรู้อยู่แล้ว
อ้าว ตอบดิโอ้ เขานี่ก็อยากได้ยินไง
รักมากค่ะ
เออ
ถ้าวันหนึ่งมีคนที่ดีกว่าเอ็มทุกอย่างเลยนิสัยดีกว่า รูปร่างหน้าตาดีกว่าฐานะดีกว่าดีกว่าทุกอย่างหมดเลย จะเลือกไหม
ไม่เลือกเพราะคนนี้ดีที่สุดแล้ว
นี่
เนี่ย
เอ็มล่ะคะอ่ะคำถามเดียวกัน
ครับ อะไรนะครับขออีกทีครับ
คำถามเดียวกันคือว่า รักมิ้งมากแค่ไหน
โอ้รักมากอะครับก็คือความรักของผมเนี่ย มันบอกไม่ได้หรอกครับว่ารักมากแค่ไหนอะคือจะบอกว่า โอ้รักเท่าฟ้าเลยรักแบบว่าหาได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาให้เลยผมก็ไม่ใช่อย่างนั้นไงฮะ
ค่ะ
คือผมก็พยายามที่แบบ ทำอะไรก็ได้เท่าที่ผมทำได้เนี่ย
อืม
ผมจะทำให้
อืม
อะไรก็ได้ที่ผมไหว
ค่ะ
ผมจะทำให้
อืม
แต่ว่าผมคบตลอด ที่คบกับเขามาเนี่ย
อืม
ผมจะไม่เคยพูดว่า ผมจะไม่เคยป๋ากับเขานะผมจะไม่เคยแบบว่า
อืม
เอาเลยอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็จะบอกเขาว่าที่ผมไหวที่ผมเนี่ยผมจะทำให้ทุกอย่างแหละ
อืม อืม
คือที่ผม ก็ไม่รู้สินะ ผมก็พยายามมาให้ได้บ่อยๆพยายามมาให้ได้บ่อยๆเพราะว่าก็รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่คนเดียวที่เนี่ย
อืม อืม
ก็พยายามที่จะมาช่วยดูแลพยายามที่มาช่วยเป็นเพื่อนคิดเพื่อนนู่นนี่นั่นบ้าง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้ว
แต่ก็ครับแต่ก็
อ่า
จะไม่บอกว่ารักแค่ไหนเอาเป็นว่าผมรักเขามากในฉบับของผมในแบบของผมแล้วกันเพราะว่าความรัก
อืมค่ะ
มันคงไม่เหมือนกันทุกคนเนาะ
อ่าใช่
ของใครก็แบบว่าของมันของเขาก็มีกำลังเท่านี้ก็จะได้มากหน่อยแต่ของผมก็คือให้เขาได้ทั้งหมด
ค่ะ เออ อืม
หัวใจและชีวิตของผมแหละ
อืม
เออ
แล้วถ้ามีคนที่ดีกว่า จะเลือกไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับคือผมรู้สึกว่า
อืม
ไอ้เรื่องคนที่ดีกว่าคนนี้หน้าตาดีกว่าสวยกว่ามัน
อืม
ผมไม่เคยมองตรงนั้นเลย
อืม
ผมคิดว่าสิ่งที่ผมมีตอนเนี้ยดีที่สุดละ
อืม
เพราะว่าเขาเองเขาก็ดีกับผมมาก
ค่ะ
แล้วมันเรื่องอะไรที่ว่า ผมจะต้องไปมีคนนู้นคนนี้ล่ะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตเนี่ย
อืม
ผมก็จะบอกไม่ได้ว่า เอ้ยเราจะต้องอยู่กันไปได้นานแค่ไหนเราจะต้องอยู่กันให้นานนะ
อืม อืม
แต่ว่าเราทำทุกวันให้ดี
อืม
ถ้าเกิดทุกวันนี้ดีพรุ่งนี้ดีมะรืนดีมันเป็นเดือนเป็นปี ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต่อไปเป็นปี2ปี3ปี4 ปีถ้าเป็นอย่างนั้นไปได้ผมก็จะอยู่กับเขายันไปจนแก่ได้แหละ
อ่า อ่า
อ่า
<laughs> ค่ะก็อยากให้ทั้งสองท่านนะคะได้ฝากข้อคิดเกี่ยวกับความรักให้กับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะ
อ่ะเอ็มก่อน
โอ้โหเอ็มพูดเยอะแล้วมิงพูดบ้างดิ
นึกไม่ออก
เดี๋ยวเอ็มจะได้พูดทีหลังไง จะได้ดูว่าแบบความต่างมันเป็นยังไงอ่ะลองพูดดิ เออ
สำหรับมิงก็คงเป็นเรื่อง คือมิงก็จะเอาใจใส่เอ็มในทุกๆเรื่องค่ะ
อืม
ก็คือทำทุกอย่างให้มันเป็นวันดีๆ
อื
ค่ะทำให้ทุกอย่างมันพิเศษมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับมิง
ม อ้าวโห พิเศษพิเศษยังไงคะ
พิเศษยังไง มิ้งจะชอบเป็นคนแบบ ทำอะไรให้เขารู้สึกแบบดีใจอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
มีของขวัญมีอะไร จะใส่ใจทุกทุกทุกวันสำคัญ
อืมค่ะ
แล้วก็ทุกๆวันที่เราอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววาเลนไทน์ปีนี้มีอะไรพิเศษไหมคะ
มี
เอ๊ะอะไรเอ่ย
<laughs> มีอะไร <laughs> มีอะไรมาให้
อ๋อ
นี่เลยครับ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
มอบ
ขอบคุณคร
ของขวัญ ของขวัญวาเลันไทน์
บ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
<laughs> ได้แล้วไง ต้องให้คืน
เพราะว่า ตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยได้เซอร์ไพรส์อะไรเขามากเลยนะครับคืออย่างวันวาเลนไทน์เนี่ย ซื้อกระเป๋ามาใบหนึ่ง ลงจากรถมาอ่ะซื้อมาฝาก
ยื่นให้เลย
ครับว่าสุขสันต์วันวาเลนไทน์ซื้อมาฝากเห็นว่าเหมาะก็เลยแบบซื้อมาให้อะไรเงี้ย
ชอบ ชอบชอบแบบซื้อของที่แบบเป็นประโยชน์อะไรเงี้ยได้ใช้อะไรเงี้ย
คือผมจะนึกถึงเขาว่าเขาควรจะต้องได้อะไรอะที่เขาควรจะเอาไปใช้ได้จริงๆอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืมอืม
อ่ะฮะแต่ตัวเขาอย่างเนี้ยเขาจะเป็นโรแมนติกกับผมมาก
ค่ะ
จะมีเซอร์ไพรส์มีนู่นนี่นั่นทุกเทศกาล
แม้แต่วันธรรมดา
ทุกเทศกาลขาดไม่ได้ ปีมงปีใหม่เราจะต้องมีอะไรมาอย่างเงี้ยมีอีกแล้ว
ปีหน้าไม่มี
ค่ะ
คือซึ่งกล่องใบเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยผมก็หิ้วมันมาจากเดอะมอลล์
อ๋อ
หลอกหลอกหลอก
ใช่ ผมก็หิ้วมาเฮ้ยทำไมมันหนักจังวะอะไรเนี้ย
อ๋อแต่ไม่รู้
ใช่
แกะแกะ
ว่าอะไรอะไรอยู่ข้างใน
แต่ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
ดูไหม
แกะได้ไหมคะเนี่ย
แกะได้แกะได้ครับอ่า
โอเค ให้เวลากันบ้างนะนี่ที่กล่องนะคะที่กล่อง
นี่
นะฮะ
มันต้องมีอะไรแบบมันมีความหมายนะเนี่ยมันมีความหมาย
อ่าใช่ใช่
นั่นน่ะ โอ
ว้าว้โอ้ให้เวล่า
นี
เอ้ยไม่ให้ดึงอันเนี้ย
อ้าว อ้าวแล้วนี่มันเป็นยังอ้าวพังซะแล้ว
อันนี้ไม่ให้ดึง
เดี๋ยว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 ค่อยทำใหม่อ่ะ
นี่ก็ต้องช่วยกันซ่อมเวลานะคะหลังจากที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน
โอ้ โห
โชว์กล้องโชว์กล้องเลยนี่
นี่นี่
โอ้โห
ปฏิทิน
น่ารักมากเลยอ่ะ Happy Valentine's Day
นี่
เรื่องราวความรัก
อื
นี่
ม
อ่า <laughs> อันนี้เป็นลูกๆของเรา
นี่ครับ
อืม
อะไรที่แบบถ่ายมาแล้วก็ที่เขาทำให้อะไรเงี้ยครับก็จะถ่ายมาครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่
ประมาณนี้
ครับ
ประมาณนี้
โอ้มีเยอะมีเยอะฮะ
โอ้โหเยอะมากเป็นร้อยร้อยหน้า
เยอะเยอะเยอะ ครับ
เพราะว่ารูปเนี่ยถ้ามันอยู่ในมือถือมันอาจจะแบบ
น่ารักมาก เออ
ไม่ ยังไงอะ
มันก็อาจจะไม่ได้มีความหมาย
ไม่พิเศษ
ใช่
ไม่พิเศษอะไรนะครับ
อันนี้หยิบมาดูทีไรก็แบบรู้นะว่า
อืม
คิดไปถึงวันที่ได้ของขวัญวันนั้นอะไรเงี้ยว่าพี่
อ่า
รู้สึกยังไงอะไรเงี้ย
ค่ะ
<laughs> พิเศษพิเศษมากเลยครับ
ค่ะ
พิเศษมาก
ชอบไหมคะ
ชอบครับชอบครับ
นี่
ชอบชอบชอบ
ค่ะ
<laughs> ครับแล้วก็
เนี่ยค่ะ
มีอะไรอีกครับก็ ในมุมมองความรักของผม
ค่ะ
ก็คือผมก็รู้สึกว่า เนี่ยแหละก็ ทุกๆวันก็คือประคองกันไปอะนะฮะก็แบบ
อืม
แต่ก็
วันต่อวัน
อย่าลืมสิ่งที่อยู่ข้างหลังด้วย
อืม
อย่าลืมการเรียน
ค่ะ
อย่าลืมครอบครัวอย่าลืม
อืมใช่ค่ะ
อะไรหลายอย่างที่เราจะต้องเป็นหน้าที่ของเรา
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของความรักระหว่างเป็นแฟนเราก็
อืม
อันเนี้ย ผมก็ถือว่าเขาเนี่ยทำให้ผมแบบ สุดยอดแล้วเต็มที่แล้ว
อืมค่ะ
ตัวผมเองก็ เต็มที่ในแบบของผมแหละ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยก็คือแต่ละคนมันก็มีต่างกันนะฮะแต่ว่าเราให้กันทุกวันทุกวันเราว่าเรา
ค่ะ
ทุกวันเราไม่ต้องทะเลาะกันทุกวันเราคุยกันเป็นเรื่องให้มันเป็นปกติก็พอ
อืม อือฮึ ค่ะ
ครับ
สุดท้ายนี้ฝากผลงานหน่อยมีอะไรช่วงนี้บ้างคะ
อ๋อก็ ใน13มีนาก็จะเป็นภาพยนตร์เรื่องรักฝังเขี้ยวนะครับแล้วก็น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ก็
อืม
ช่อง3 9 โมงครึ่งนะครับทุกวันเสาร์
ค่ะ วันเสาร์
นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีละครออก น่าจะมีละคร ติดต่อเข้ามาอีกเรื่องหนึ่งแต่ยังไม่ทราบว่าเรื่องอะไรแน่นอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะบอกอีกทีส่วนธุรกิจอ้าว
อืม อ่า
ก็ฝากร้านด้วยค่ะร้านขาชานะคะ
ค่ะ นี่ขายอะไรบ้างคะในร้าน
<laughs> ก็ ก็เป็นชานมไข่มุกแล้วก็
อืม
ร้านใหม่ที่กำลังทำเนี่ยจะเป็น เหมือนออกแนวเบเกอรี่ด้วย
ค่ะ
มีไอศครีมมีเบเกอรี่
อืม
โอ้โห
มีหลายอย่างเลยค่ะต้อง
ค่ะ
ครับ
ลองไปทานดู <laughs> ร้านใหม่อยู่ตรงโรงเรียนมาลีค่ะ
ค่ะร้านใหม่อยู่แถวไหนคะ ค่ะร้านขาชาอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะสาขาแรกก็จะอยู่ตรงโรงเรียนสุขานารีค่ะเส้นพระพรหมค่ะ
อืม อืมค่ะ
ค่ะก็จะมีปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น
ค่ะ
แล้วก็มีชานมไข่มุกค่ะ
ค่ะแล้วสาขาสองอะคะ
สาขาสองก็จะอยู่ตรงโรงเรียนมาลีค่ะ ค่ะตอนนี้กำลังทำร้านอยู่ค่ะ
อืม ค่ะโอ้โห
ในซอยอะไรนะในซอย
<laughs> ค่ะ ซอยเขาเรียกซอยอะไรนะ
ตรงนั้นจะเป็นซุ้มวัดอะนะข้างๆวัดติดกับวัด
ซอย ข้างวัด
ข้างๆวัด
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะโอ้โห
ครับผมก็
ค่ะ
<laughs>
เปิดแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ
<laughs> ค่ะต้องไปต้องไป
เดี๋ยวมีโปรโมชั่นให
ค่ะโอเคค่ะวัน
้
ขอบคุณ
นี้ขอบคุณมากเลยนะคะเห็นความรักทั้งสองคนแล้วประทับใจมากค่ะขอบคุณ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ในที่สุดเราก็ได้รู้ว่าความรักของทั้งสองคนหวานชื่นและจริงใจจริงๆค่ะแม้ความเป็นดาราจะกระทบความสัมพันธ์อยู่บ้างแต่ก็พ่ายแพ้ให้กับความรักแท้ที่ทั้งคู่มีให้ต่อกันและกันนะคะ LOVEintrend ขอให้ทั้งเอ็มและมิ้งรักกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ เป็นยังไงบ้างคะโปเต้ Story of Love
โอ้โหน่าประทับใจมากเลยครับโดยเฉพาะคนที่ถือของอะครับเอาไปให้อะครับ
โอ้โหโปเต้เลย
<laughs> ประทับใจตัวเองนะถือของแล้วเอาไปให้คือมีการเซอร์ไพรส์คือความรักเนี่ยถ้าไม่อยากให้มันแบบ
ค่ะ จืดชืด
จืดชืด แบบมีความหวานตลอดเวลาเนี่ยเราต้องเปิดเซอร์ไพรส์ทำเซอร์ไพรส์บ่อยๆนะครับคือได้เรียนรู้จากมิ้งเลยนะครับ
อื ม ค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็คู่นี้ขอให้รักกันนานๆ
ค่ะ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ
ค่ะเรามาเข้าสู่ช่วง2ของรายการกันค่ะโปเต้ Question of Love โปเต้มีคำถามอะไรคะ
ครับ คำถามเต้นะครับเกี่ยวกับการประสบความสำเร็จสูงที่สุดของชีวิตครับ
อือฮึ อืมแล้วมันเกี่ยวกับความรักไหมคะ
มันก็ต้องเกี่ยวสิครับมันเป็นช่วง Question of Love แต่มันจะเกี่ยวข้องยังไงเนี่ยเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีไหมครับ
ค่ะ
ช่วง Question of Love
ในวันที่คุณประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิต คุณอยากทำอะไรให้กับคนที่คุณรัก
ชื่ออะไรครับ
ดามครับ
พี่ดาวครับถ้าวันที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยที่พี่ประสบความสำเร็จที่สุดเลยนะมีพร้อมทุกอย่างเลยเนี่ยพี่อยากจะทำอะไรให้กับคนที่พี่รักมากที่สุดครับ
แน่นอนครับคือใช้เวลาในชีวิตที่มันมีอยู่เนี่ยเที่ยวทั่วโลกที่เราอยากจะไปมากที่สุดครับ
โอ้โหเที่ยวทั่วโลกเลย
ใช่เลยครับ Love in Trend
Love in Trend ชื่ออะไรครับ
ชื่อกุ้งครับ
ถ้าวันหนึ่งเนี่ยพี่กุ้งประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะครับมีเพียบพร้อมทุกอย่างเลยนะครับอยากจะทำอะไรให้คนที่พี่กุ้งรักมากที่สุดครับ
สิ่งที่คิดเอาไว้นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับ เราจะกลับไปให้เวลากับเขานะครับ เพราะว่าช่วงที่เราสร้างความสำเร็จเนี่ยนะครับ เรามีเวลาให้เขาอาจจะมีบ้าง บางครั้งเราก็ออกมาทำงานบ้าง เพราะฉะนั้นช่วงที่เราประสบความสำเร็จแล้วในชีวิต ผมจะมอบนะครับ เวลาทั้งหมดของชีวิตเนี่ยให้กับครอบครัวครับ
เวลาเป็นสิ่งที่ซื้อไม่ได้ด้วย
ครับใช่ครับ
โอเคครับ
นะครับ
Love
Love in Trend
Trend ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจี๊ยบค่ะ
พี่เจี๊ยบครับถ้าวันหนึ่งพี่เจี๊ยบเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะครับคือแบบมีเพียบพร้อมทุกอย่างเลยอยากจะทำอะไรให้กับคนที่เรารักมากที่สุดครับ
คนที่เรารัก ขอแบ่งเป็นเอาพูดถึงแม่กับพ่อแล้วกันค่ะ
โอเคครับ
ก็ถ้าถึงตอนนั้นก็คือจะต้องตอบแทนบุญคุณเขาแล้วก็แบบให้เวลากับเขาแล้วก็แบบทำให้เขามีความสุขที่สุดอะไรเงี้ยเหมือนที่เขาให้เรามา เนี่ยค่ะ
โอเคครับ Love in Trend
Love in Trend
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเรียกอานอเนาะ
อานอนะครับ
อานอ
โอเคครับถ้าคุณ
ภาคใต้นะ
ประสบความสำเร็จในชีวิต
ครับผม
นะครับแล้วแบบเพียบพร้อมทุกอย่างเลย อยากจะทำอะไรให้กับคนที่เรารักมากที่สุด
อยากให้โอกาสเขาประสบความสำเร็จแบบเราครับผม
อ๋ออยากให้เขาเป็นเหมือนเรา
ใช่
โอเคครับ
Love in
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแอมค่ะ
แอมครับถ้าวันหนึ่งแอมประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะครับมีเพียบพร้อมไปทุกอย่าง อยากจะทำอะไรให้กับคนที่เรารักมากที่สุดครับ
ก็คิดว่าถ้าเกิดสมมุติเพียบพร้อมทุกอย่างก็อยากจะเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เหมือนที่คุณพ่อแม่เลี้ยงดูเราก็อาจจะอยู่กับท่าน แล้วก็พาท่านไปเที่ยวรอบโลกอย่างที่แบบตั้งใจกันไว้คือแบบเหมือนแบบว่าก็คือใช้ชีวิตอยู่กับท่านตลอด 24 ชั่วโมงเลย ใช่ประมาณว่าคงเป็นอะไรที่happy แล้วก็เป็นความสุขแบบสุขล้นๆนะคะ ใช่ค่ะ
โอเคครับ
Love in
Trend ชื่ออะไรครับ
ชื่อชอช้างครับ
ชอช้างครับ พี่ชอช้างครับ ถ้าวันหนึ่งพี่ชอช้างเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ คือแบบมีเพียบพร้อมทุกอย่างเลย อยากจะทำอะไรให้กับคนที่เรารักมากที่สุดครับ
ถ้าประสบความสำเร็จแล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมแล้ว สิ่งที่ต้องการที่สุดก็คือน่าจะเป็นเวลามากกว่าครับ ก็จะให้เวลากับคนที่เรารักอย่างพ่อแม่หรือครอบครัวคนในครอบครัวเราเนี่ยครับ ก็จะใช้เวลาอยู่กับเขาให้ได้มากที่สุดนานที่สุดไม่ว่าจะไปเที่ยวด้วยกันใช้เวลาทำสิ่งต่างๆ ร่วมกันนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วครับ ในการที่เราจะได้ใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวกับคนที่เรารักนะครับ
โอเคครับ
Love in Trend
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตุ๋ยจ้า
พี่ตุ๋ยครับ ถ้าวันหนึ่งพี่ตุ๋ยเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะครับ มีเพียบพร้อมซะทุกอย่างเลยนะครับอยากจะทำอะไรให้กับคนที่เรารักมากที่สุดครับ
อยากดูแลสุขภาพพ่อแม่ ให้ดีที่สุด
สุขภาพโอเคครับ
Love in Trend
ชื่ออะไรครับ
ชื่อคิมครับ
พี่คิมครับ ถ้าวันหนึ่งนะครับ พี่คิมประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะครับแบบสูงสุดเลย แล้วก็แบบเพียบพร้อมทุกอย่าง อยากจะทำอะไรให้คนที่เรารักมากที่สุด
ทำทุกอย่างที่ทำให้เธอสบายใจดีใจภูมิใจหลาย ๆ อย่างครับ
ก็คือสั่งมาได้เลย
ครับเอาไม่ต้องสั่งแต่ว่าทำเองทำเองครับ
อ๋อโอเคครับ
Love in Trend
ชื่ออะไรครับ
ชื่อทรายค่ะ
ทรายครับถ้าวันหนึ่งนะครับเราประสบความสำเร็จในที่สุดในชีวิตแล้วนะครับเพียบพร้อมไปทุกอย่างเลย เราอยากจะทำอะไรให้กับคนที่เรารักมากที่สุดครับ
สร้างบ้านใหม่ให้พ่อกับแม่ค่ะ เขาอยากไปอยู่ต่างจังหวัด
อ๋อสร้างที่ต่างจังหวัด
ใช่ค่ะ
หลาย ๆ ที่หรือเปล่าหรือที่เดียว
ก็อาจจะเป็นที่ราชบุรีกับที่เชียงรายสองที่
กันไปมาโอเคครับ
Love in Trend
ชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่พรค่ะ
ชื่อพี่ทินค่ะ
ชื่อยุ้ยค่ะ
โอเคครับ ถ้าสมมุติเราประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตแล้วนะครับ อยากจะทำอะไรให้กับคนที่เรารักมากที่สุดครับ
สุขภาพและก็ ความมั่นคงในชีวิต เพราะว่าถ้าความมั่นคงในชีวิตได้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
โอเคครับ
ในท่า <laughs> ก็สำหรับพี่นะคะ ถ้าเกิดว่าประสบความสำเร็จในชีวิตสิ่งหนึ่งที่อยากจะตอบแทนให้กับคนที่มีพระคุณกับเรามากที่สุดเลย ก็คืออยากมีเอาเวลาไปดูแลเขาไป take care เขาทดแทนให้เขากับสิ่งที่เขาให้เรามาทั้งชีวิตเลยแล้วเราก็จะได้อยู่กับเขามีความสุข
ค่ะสำหรับยุ้ยนะคะ ถ้ายุ้ยประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งที่อยากจะทำให้กับคนที่เรารักนะคะ ก็คือมีสองอย่างนะคะ ก็คือดูแลครอบครัวแล้วก็อยู่กับครอบครัวแล้วก็พาพ่อกับแม่นะคะ ท่องเที่ยวเดินทางท่องเที่ยว แล้วก็อันที่สองก็คือมีชีวิตเป็นของตัวเอง เพราะเราก็ต้องมีส่วนตัวด้วยใช่ไหมคะ ก็เดินทางไปท่องเที่ยวกับแฟนนะคะค่ะ แค่นี้ค่ะ
โอเคครับ
LOVEintrend
เป็นยังไงบ้างครับพี่จิ๋ว Question of Love
อื้อหือเวลาที่คนส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะคืนเวลาให้กับครอบครัวเนาะ
ใช่ครับ
และในที่ที่พิเศษด้วยนะ คือต่างประเทศไม่ได้จะไปกันบ่อยๆ
ครับ
เพราะต้องมีเงินมีเวลาเนี่ยพอมีสิ่งเหล่านี้แล้ว คนก็อยากพาครอบครัวไปที่นั่น พาคนที่รักไปที่นั่นเนาะ
ใช่
แล้วโบเต้ล่ะคะ ถ้าประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วอยากจะทำอะไรให้คนที่รักคะ
เต้นะครับก็จะให้เวลาครับ
อ่า
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ
เวลาซื้อไม่ได้
อ๋อ
มีค่ามากที่สุดมีค่ากว่าเงินมีค่ากว่าทองครับ
อืม อ๋อค่ะ
เราต้องให้สิ่งที่มีค่าที่สุดเนี่ยกับคนที่เรารัก
อื
ครับผม
ม
โอเคครับพี่จิ๋วเรามาเข้าสู่ช่วงที่ 3 กันเลยครับ ช่วง Sharing of Love สัปดาห์นี้พี่จิ๋วไปที่ไหนมาครับ
ไปที่ชุมชนชลประทานค่ะ ซึ่งบุคคลตัวอย่างของชุมชนนี้นะคะ ท่านเป็นผู้หญิง และยิ่งกว่านั้นคือท่านมีอายุถึง 70 ปี
70 ปี
ใช่ค่ะ
โอ
แต่ทำงานเพื่อชุมชนหลายอย่างมาก
้
จนเป็นที่ยอมรับ
70 ยังมี จิตอาสาอยู่เลย
โอ้ไม่เป็นเรื่องของหัวใจที่เพื่อชุมชนนี้เต็มที่ค่ะ
สุดยอดสุดยอดครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับอายุเลยค่ะ เป็นที่ประทับใจของทุกคนในชุมชนมาก เราไปชมกันเลยค่ะ ช่วง Sharing of Love
คุณอากองแก้วนะครับท่านก็เป็นผู้ที่เสียสละเพราะท่าน ทั้งรับหลายตำแหน่งทั้งกรรมการชุมชนและก็ กรรมการอสมและทั้งเป็น บุคคลที่ทางศูนย์แพทย์วัดป่าสารวัน2ให้คัดเป็นตัวแทนของชุมชนคือ สองโครงการคือโครงการสายใยรัก สายใยรักแล้วก็โครงการอีกโครงการหนึ่งของ สายใยรักแล้วก็มันมีโครงการหนึ่งสองโครงการนะที่เขาคัดเลือกมาแกก็เป็นผู้ที่เสียสละแกอายุ71แล้วตอนนี้ คิดว่าแกยังทุ่มเทกับ ทางเราก็เลย ปรึกษาทางคณะกรรมการสอบถามกันว่าบุคคลที่จะเป็นตัวอย่างที่พัฒนานะครับเราก็เลยคงจะต้องมา สอบถามกับคณะกรรมการก็ ตกลงกันมีมติให้คุณอากองแก้วมัทุรัญญานนท์นะครับมารับ ไอ้ ความดีความชอบกับตำแหน่งตรงนี้นะครับที่ KCTV ติดต่อมานะครับผมเห็นสมควรกันทุกคนเนี่ยกับมติประชุมของคณะกรรมการทั้งอสมและก็ประธานชุมชนครับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ ขอบคุณพี่ๆน้องและหลานๆที่ให้โอกาสค่ะ ก็ช่วยเหลืองานของชุมชน แล้วก็ช่วยเหลืองานของศูนย์แพทย์ที่ มีการแต่งตั้งทางชุมชนขึ้นมาค่ะ ก็จะ พยายามช่วยงานทุกงานที่ ให้ทำค่ะ ที่มีให้ค่ะ ก็จะทำจนกว่าจะทำไม่ไหวแล้วค่ะ
LOVEintrend ขอแสดงความยินดี และขอชื่นชมในหัวใจที่ทำเพื่อชุมชน ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และพร้อมที่จะทำงานเพื่อชุมชนอย่างนี้ตลอดไปนะคะ และทั้งหมดนี้คือ LOVEintrend ที่เราอยากนำเสนอและเราขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านมีความรักที่สวยงามนะคะ ท่านผู้ชมคะ ท่านสามารถที่จะรักทุกคนที่อยู่รอบข้างท่านได้ แม้ว่าท่านจะประสบความสำเร็จในชีวิตหรือไม่ก็ตามนะคะโปเต้คะถ้าท่านผู้ชมทางบ้านมีเรื่องราวความรักดีๆอยากนำเสนอกับทางรายการต้องทำยังไงคะ
ง่ายมากครับไปที่ Facebook Fanpage ของเราครับ www.facebook.com/loveintrendfc ครับและทางบ้านยังโทรเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ 0894283454 ค่ะ
ครับและทุกท่านยังสามารถดูรายการย้อนหลังได้เลยครับพี่จิ๋ว
ช่องทางไหนคะ
ทาง YouTube Channel ของเราครับ youtube.com/loveintrend ครับและ LOVEintrend ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการเราครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าความรักไม่เคยตกเทรนด์ in trend ตลอดเวลาและจะ
และจะอินเทรนด์ตลอดไปค่ะสวัสดีค่ะ
in trend ตลอดไปครับสวัสดีครับ